สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับ วันนี้รุ่งครับขออนุญาต พาชมที่ดินนะครับ เดี๋ยวพาขับรถชมที่ดินรอบโครงการ วังกระโจมโมเดลนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัด นครนายกนะครับตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกตอนนี้เราอยู่ เส้น ซอยนะครับในซอยที่ดินที่เราแบ่งขายแปลงละสองร้อยตารางวานะครับนี่ครับนี่คือเฟสแรกนะครับเฟสหนึ่งที่เราเปิดขายไปแล้วก็ขายหมดภายในหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับสี่สิบกว่าแปลงแล้วก็นี่ นะครับเริ่มมีคนมาใช้ประโยชน์ใช้พื้นที่แล้วนะครับคือเราขายเงินผ่อนเปิดขายเงินผ่อนนะครับนี่ครับลูกค้าวางดาวเพียง สามหมื่น เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้อย่างนี้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันขับรถขับรถ ชมแปลงกันนะครับเดี๋ยว รุ่งครับจะเปิดขาย วันเดียวราคาเดียวนะครับ วันที่สิบหกมกรานี้พบกันนะครับแปดโมงเป็นต้นไปนะครับเพียงยี่สิบแปลงเท่านั้นนะครับเพียงยี่สิบแปลงเท่านั้นตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ แปลงนี้ไม่ห่างไกลความเจริญครับนี่เป็นบ่อบ่อบ่อน้ำหลังแปลงนะครับเรา เก็บ ทำบ่อน้ำสำรองเก็บกักน้ำไว้นะครับเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้เป็นถนนรอบโครงการนะครับถนนที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นถนนรอบโครงการครับโครงการแบ่งไว้ โครงการแบ่งไว้เนี่ย ไว้ให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับระยะทางประมาณเกือบเกือบสองกิโลเลยนะครับนี่ครับพอดีต้องขออนุญาตไปข้างหน้าไม่ได้นะครับแต่กำลังสูบน้ำอยู่นะครับสูบน้ำเข้าแปลงอยู่นะครับนี่ครับบ่อน้ำสวยงามมากนะครับตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกรุ่งครับจะเปิดขายวันที่สิบหกนี้นะครับสองร้อยตารางวานะครับราคาเดียววันเดียวนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อตารางวาหรือว่าเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าแสนห้าหมื่น เก้าแสนหกหมื่น นะครับถึงหนึ่งล้านนิดๆนะครับเพราะแต่ละแปลงเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็สองร้อยตารางวามีสองร้อยตารางตารางวานิดๆอีกแปลงสองแปลงนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยก็แปลงละสองร้อยตารางวานะครับนี่ครับรุ่งครับพาขับรถเข้าไปชมแปลงเฟสหนึ่งนะครับนี่คือเฟสหนึ่งนะเห็นวิวเขาใหญ่ด้วยนะครับ เห็นวิวเขาใหญ่ด้วยนู่นครับลิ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 บนี่ครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยครับคือบ้านนอกดาวที่ลูกค้าซื้อไปวางดาวเพียง สามหมื่น เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ได้อย่างเงี้ยทันทีเลยนะครับนี่ที่ท่านเห็นแล้วก็นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับมีเพื่อนบ้านมาอยู่อาศัยเนี่ยฮะเขามาใช้ประโยชน์วันหยุดวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์แล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์แบบนี้เลยนี่ครับถนนกว้างเก้าเมตรเลยนะครับถนนในโครงการกว้างเก้าเมตรเลยเนี่ยเห็นไหมฮะเริ่มมาอยู่อาศัยนะครับตอนนี้นี่ฮะ เริ่มมาทำแปลงเริ่มมาอยู่อาศัยปลูกพืชผักสวนครัวนะครับบางท่านก็ซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรนะครับบางท่านก็ซื้อเพื่อสร้างบ้านอยู่อาศัยแนวสวนเกษตรเลยนะครับนี่ สวยงามมากครับนั่นวิวเขาใหญ่ลิบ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 แปลงนี้ห่างตัวเมืองนะครับตำบลวังกระโจมเนี่ยที่ดินแปลงนี้พิกัดเนี่ยห่างตัวเมืองเพียงเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ห่างไกลความเจริญตัวเมืองก็ สถานที่ราชการเยอะแยะมากมายครับโรงพยาบาลเอ่ย นั่นแหละครับตัวเมือง ทุกอย่างทุกสถานที่แหล่งราชการอยู่ใกล้นะครับไม่ หกเจ็ด กิโลก็ถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ห่างไกลความเจริญถือว่าเหมาะสมเหมาะมากที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศปลูกบ้านพักอยู่อาศัยวัยเกษียณหรือวัยสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเพราะเรา เปิดขายวันที่สิบหกนี้เงื่อนไขพิเศษเงื่อนไขง่ายๆเลยนะครับท่านมีเงินเพียง สามหมื่น บาทนะครับเพียงฟังไม่ผิดนะครับมีเงินเพียง สามหมื่น บาทท่านได้ที่ดินหนึ่งแปลงนะครับแปลงละสองร้อยตารางวาเนี่ยวางดาวเพียง สามหมื่น แล้วเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้แบบนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับนั่นเห็นไหมฮะ สวยงามตามท้องเรื่องเดี๋ยวเราขับรถวนเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับนี่คือ เฟสหนึ่งนะครับโซน B กับโซน C เราขายหมดภายในชั่วโมงเศษๆนะครับ A B C นะครับนี่สวยงามตามท้องเรื่องและไฟนะครับไฟฟ้าประปากั้นผ่านหน้าโครงการแล้วนะครับถนนเส้นนี้เราจะ พัฒนาต่อเนื่องนะครับเราไม่ไม่ทิ้งรกร้างนะครับนี่ลูกค้าก็ ทำทำนาอยู่นะครับนี่แปลงนี้ซื้อไปแล้วนะครับแต่ลูกค้าก็ ทำนาพลางๆครับเรียกทำนาไปพลางๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฟสที่เราจะเปิดขาย เราจะเปิดขายวันที่สิบหกนี้นะครับนี่ครับ พาชมให้รอบเลยนะครับนั้นวันที่สิบหกนี้พบกันนะครับอย่าลืมนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกหรือว่า inbox มาได้เลยนะครับรุ่งครับจัดให้รออยู่นะครับนี่ระบบทานตะวันนะครับมีระบบ ระบบสปริงเกอร์น้ำนะครับนี่ครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับลูกค้าเข้ามาดูมาชมโครงการก่อนคึกคักเลยครับแล้วก็นี่คือถนน ถนนผ่านหน้าโครงการหรือว่าถนนหน้าโครงการนะครับเป็นถนนคอนกรีตกว้างสี่เมตรกว่าๆเลยนะครับแล้วก็ ไฟฟ้า นะครับประปาผ่านหน้าแปลงแล้วหน้าหน้าหน้าตรงนี้แล้วนะครับหน้าหน้าถนนโครงการแล้วแล้วก็เรามอบนะครับหรือว่าเรายก ที่ดินขยายถนนเป็นสิบเมตรเลยนะครับแน่นอนเรายกให้เป็นสาธารณะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าวนวนเข้าไปดูแปลงที่จะเปิดขายกันวันที่สิบหกนี้นะครับนี่ครับ ขออนุญาตวันนี้ ขับรถพาชม นะครับโครงการนะครับสนใจทักมาคุยมาเจรจา inbox มาได้เลยนะครับนี่ครับแปลงสาธิตนั่นนะครับมาเริ่มมีคนมาอยู่อาศัยแล้วนะครับนี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับแปลงซ้ายขวานี่เลยนะครับ E กับ F นะครับ อ่าโซนเอ้ยโซน โซน D กับโซนโซน E นะครับเพียงยี่สิบแปลงสุดท้ายเอ่อเพียงยี่สิบแปลงเท่านั้นนะครับเราจัดขายจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นเพียงยี่สิบแปลงเนี่ยครับลูกค้าเข้าชมต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับนะครับเข้าชมก่อนตัดสินใจนะครับเนี่ยฮะ นี่ นี่ครับ แล้วก็แต่วันนี้เรายังไม่ได้รับจองนะครับเราเปิดขายวันเดียวพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับเหมาะสำหรับลงทุนเก็งกำไรนะครับหรือว่าซื้อเพื่อเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะครับเพราะเงื่อนไขเราพิเศษมากๆนะครับเงื่อนไขชิวๆง่ายๆนะครับนี่ครับวางดาวเพียง สามหมื่น เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันทีนี่ครับแปลงละสองร้อยตารางวาเนี่ยแปลงนี้ อี สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตารางวานะครับนี่ นะครับแปลงฝั่งนี้ D นะครับฝั่งโซน D นะครับโซน D หันหน้าทิศตะวัน ออกนะครับแล้วก็โซน E หันหน้าทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับ ถนนเก้าเมตรเลยนะครับอ่าแล้วก็ หลังแปลงทุกแปลงก็จะมีร่องน้ำนะครับร่องน้ำกว้างสองเมตรกว่าๆเกือบสามเมตรเลยนะครับทุกแปลงนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับพื้นที่โฉนดพื้นที่ที่ดินของเรานะครับ เรามีหลักเขตหมุดบอก เขตเรียบร้อยนะครับจากธงถึงธงเนี่ยหน้ากว้างยี่สิบเมตรเลยนะครับธงเขียวนี้ถึงธงฟ้านี้ยี่สิบเมตรนะครับนี่ครับ ธงถึงธงนะครับโดยประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็นี่ท่านที่ทำสัญญาไปท่านเข้าเข้ามาใช้ประโยชน์แล้วนะครับนี่ฮะเข้ามาใช้ประโยชน์ถมที่แล้วนะครับนี่สวยงามจริงๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราขับรถวนเข้าไปดูหลังแปลงกันนะ นี่ครับ แปลงนี้นะครับนี่ ดี สิบ สองร้อยตารางวานะครับสองร้อยตารางวาก็ เก้าแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น แต่ท่านไม่ต้องใช้เงินถึง เก้าแสนแปดหมื่น ณ ปัจจุบันณวันนี้นะครับวันที่สิบหกนี้วางดาว สามหมื่น เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันที ครับสวยงามมากครับ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับทำบ้านนอกดาวบ้านพักตากอากาศ วันหยุดลองวีคเอนด์นะครับ ไม่ห่างไกลกรุงเทพนะครับห่างกรุงเทพเพียงแปดสิบกิโลเท่านั้นนะครับเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับเมืองนครนายกเป็นเมืองมรดกธรรมชาตินะครับแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับน้ำตก วังตะไคร้นะครับ หลากหลายนะครับเยอะแยะนี่นี่เป็นถนนรอบโครงการที่ท่านเห็นอยู่นี้แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยครับเป็นคลองเหมืองนะครับคลองคลองไอ้กอบหรืออะไรสักอย่างถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับเป็นคลองธรรมชาตินะครับเป็นคลองธรรมชาติเพราะฉะนั้นโครงการนี้ติดคลองธรรมชาติแบบนี้ระยะทางเกือบกิโลนะครับ แปดถึงเก้าร้อย เมตรเลยนะครับแล้วก็จะมีถนนรอบโครงการแบบนี้นะครับเดี๋ยวลุงครับพาชมเลยนะครับนะครับขออภัยขออนุญาตพาชมพารีวิวในรถนะครับเราจะ ระยะทางถนนเส้นนี้ประมาณสองกิโลกว่าเดินก็เหนื่อยพอตัวนะครับนี่ครับ สวยงามครับถนนกว้างมากนะครับบางบางตำแหน่งบางที่นะครับเราก็จะกันไว้เกินหกเมตรเลยนะครับถนนเส้นนี้สะดวกจริงๆนะครับ ที่บอกนครนายกเป็นเมืองมรดกธรรมชาตินะครับแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ น้ำตกนางรองนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลวังตะไคร้นะครับวัดมณีวงศ์นะครับนาจปรนะครับตลาดเท่งนะครับบะหมี่โหนงอย่างเงี้ยนะครับขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยนะครับมะยงชิดขึ้นชื่อมากที่นี่นะครับอร่อยมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ มะยงชิดที่นี่นะครับดินดำน้ำดีท่านจะเหมาแปลงนะครับมาปลูกมะยงชิดนะครับขายราคาดีมากครับมะยงชิดนะนี่ฮะ ปลูกอะไรก็ขึ้นครับดินดำน้ำดีนะครับ นี่สวยงามมาก เดี๋ยวเราวนเข้าไปดูแปลงนะครับ ถนนกว้างเก้าเมตรเลยหน้าแปลงนะครับแล้วก็ด้านหลังแปลงก็จะมี ร่องน้ำ กว้างสองเมตรกว่าๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำไม่แห้งน้ำไม่เคยเหือดแห้งนะครับที่เห็นธงลิบๆนะครับคือแบ่งแปลงนะครับ แบ่งแปลง สนใจมาชมก่อนได้นะครับเปิดเปิดชมโครงการก่อนแล้วนะครับแล้วก็แต่ต้องขออนุญาตเราเปิดขายวันเดียวราคาเดียววันที่สิบหกมกราคมนี้นะครับเงื่อนไขง่ายมากนะครับพกเงินมา สามหมื่น พร้อมบัตรประชาชนนะครับแล้วก็มาให้ทันนะครับเพราะเราคาดว่าวันเดียวน่าจะหมดนะครับอย่างที่บอกว่าสี่สิบกว่าแปลงเฟสหนึ่งนะครับเฟสแรก ชั่วโมงกว่าๆก็หมดนะครับนี่ครับคือร่องน้ำนะครับร่องน้ำแปลงนี้ก็จะเจาะทะลุกันนะครับนี่ นี่คือแปลงซ้ายขวานะครับนี่ นะครับฝั่ง E หันหน้าทิศตะวันออกนะครับฝั่ง D หันหน้า ตะวันตกนะครับ อ่าเออฝั่งฝั่งนี้หันหน้าทิศตะวันออกนะครับฝั่งนี้ฝั่ง D เนี่ยหันหน้าทิศตะวันออกนะครับฝั่ง E หันหน้าทิศตะวันตกนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูอ่า เขาเรียกว่าอะไรร่องน้ำหลังแปลงกันนิดนึงนะครับ อ่าไปดูดินจริงกันนะครับ นี่เลยครับ นี่ลุงพามาอยู่กลางแปลงนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ พามาอยู่ลูกค้าเข้าชมเรื่อยๆนะครับนี่ตอนนี้เราอยู่กลางแปลงเลยครับกลางแปลงที่ดินนะครับที่ดินอ่าถ้าท่านจะสร้างที่อยู่อาศัยก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายถมนิดนึงนะครับถม หนึ่งงานก็ประมาณสักสี่หมื่นได้มั้งนะครับสามสี่หมื่นนะครับหนึ่งสองงานก็ห้าหกหมื่น ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับ นี่ คุยรายละเอียดคุยราคาเรามีดีลให้นะครับ นี่คือร่องน้ำหลังแปลงนะครับเขตที่ดินก็จะอยู่ตรงเสานี้นะครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงร่องน้ำนะครับร่องน้ำหลังแปลงเนี่ยจะเป็นร่องน้ำสาธารณะที่เราแบ่งแบ่งแบ่งไว้ให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับฝั่งนี้ก็มีนี่ครับ เขาใช้ประโยชน์แล้วนะครับร่องน้ำ สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็นู่นเขาใหญ่นะครับวิวเขาใหญ่สวยๆเลยครับสองร้อยตารางวายี่สิบแปลงนะครับวันเดียวราคาเดียว สี่พันเก้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับ เบ็ดเสร็จก็ เก้าแสน กว่าบาทนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เก้าแสนแปดหมื่น ไล่ไปจนถึงหนึ่งล้านนิดๆนะครับ สนใจทักมาคุยมาเจรจากันเมืองนครนายกเมืองมรดกธรรมชาตินะครับตำบลวังกระโจมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกวังกระโจมโมเดลวันที่สิบหกนี้พบกันนะครับลุงครับจัดให้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งไว้นะครับลุงครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับเรามีหลากหลายโครงการให้ท่านเลือกครับแปลงนี้ยี่สิบแปลงเท่านั้นนะครับโครงการนี้ เชิญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ